วีซ่าฟรี "ไทย-จีน
โอ้โหอันนี้สุดยอด
คือไหนๆมาแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคุยกันหลายเรื่องเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดประโยชน์กับทั้งจีนแล้วก็ทั้งไทยทั้งสองประเทศเนี่ยแหละฮะ
ใช่เลยนะครับ
นะครับ โดยเรื่องนี้นะครับท่านปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ท่านหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ได้ร่วมลงนามระหว่างกันนะครับ ทั้งรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราวีซ่าซึ่งกันและกัน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าต่อไปนี้ทั้งคนไทยและคนจีนเวลาจะเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว
สะดวกเลย
สะดวกเลยทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การลงทุน
ครับ อืม ครับ
โดยการ ตัวความตกลงฉบับนี้มีผลวันที่ 1 มีนาคม 67 นะครับ สาระสำคัญก็คือ ทั้งผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดา แล้วก็ผู้ที่ถือหนังสือเดินทาง กึ่งราชการนะครับ แล้วก็หนังสือเดินทางธรรมดาของจีนด้วย เข้าออกผ่านแดนได้ทั้งสองฝ่าย แต่เขามีเงื่อนไขนะครับก็คือเวลาในการพำนักแต่ละครั้งเนี่ยไม่เกิน 30 วัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าในระยะเวลา 180 วันเนี่ยรวมแล้วนะครับ ต้องไม่เกิน 90 วัน
อืม
นะครับ ยกเว้นกรณีการพำนักถาวร
ครับ
การทำงาน การศึกษา กิจกรรมด้านสื่อ หรือกิจกรรมอื่น ๆ อันนี้ยังคงจะต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้าจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับ คือภารกิจบางอย่างมันจำเป็นต้องมีการรับรู้ระหว่างกันแต่ถ้าเกิดไปท่องเที่ยวปกติเนี่ยก็ไปได้เลย
นี่ก็คือ ใช่ ครับ
มีหนังสือเดินทางที่ถูกต้อง
อืม
ท่านอยากจะไปเที่ยวจีน ก็1 มีนาคม
ครับ
ก็จองตั๋วเครื่องบิน
ใช่
จองที่พัก
อืม
ไปได้เลย
เขาก็เชื่อว่าจะดึงนักท่องเที่ยว
ครับ
นะ อย่างช่วงนี้ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีตรุษจีน
อ่า
เชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาไทยอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็นำเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยกว่า 300,000 ล้านบาทเลยนะครับ
โหสุดยอดเพราะว่าประเทศจีนถือเป็นตลาดใหญ่ของประเทศไทยเรา
อืม ครับ อืม
ทั้งในเรื่องของการส่งออกการนำเข้าสินค้าการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าการลงทุนระหว่างกัน
ครับ
นะครับผมดูข่าวนี้เนี่ยพอลงไปเนี่ยโอ้โหมีคนคอมเมนต์เยอะบอกว่าชื่นชม
อืม
และก็สนใจเลยอยากจะไปเที่ยวจีนเพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็ค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็ไม่ได้สูงมาก
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าสะดวกคล่องตัวมากขึ้นรวมถึงพี่น้องชาวจีนก็จะมาเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่แน่นอนทางการไทยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเราก็จะมีการคัดกรองมีการข่าวที่คอยตรวจสอบ
อืม เรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยก็มีการประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางตม
ใช่ ครับ ครับ
นะครับ ดูแลในเรื่องความปลอดภัยคือไม่ต้องห่วง
ครับ
นะครับ
ก็ระมัดระวังเนาะบางคนบอกกลัวเดี๋ยวจีนเทาจะเข้ามาเยอะหรือเปล่านะครับแน่นอนนะครับมีสิ่งที่ดีก็ต้องมีสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาเนี่ย
ว่า ใช่ อืม ครับ
แทรกซึมเข้ามาแต่ทางการไทยเนี่ยไม่ประมาทก็คือเขาทำงานร่วมกับทางการจีนอย่างใกล้ชิดมีการข่าวรู้ว่าคนนี้เดินทางเข้ามาคนนี้เดินทางออกไปมีพฤติกรรมยังไงมีข้อมูลยังไงก็จับตาเฝ้ามองอย่างเข้มข้น
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อป้องกันเหตุร้ายต่างๆระหว่างกันและกันนะครับก็
อืม